อ้าวข่าวดีสำหรับคนกรุงเทพหนึ่งล้านสามแสนเสียง
ปรบมือได้ไหม
อ่าไม่รู้จะเป็นข่าวดีหรือเปล่าเนี่ยนะครับตกลงแล้วนะ
ค่ะ
ผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับ จะลงชิงผู้ว่ากทมสมัยสองแน่นอน
อ่า
อ่านะ เออ เนี่ยนะครับโดยรายงานข่าวว่านายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ว่าการกรุงเทพมหานครพร้อมทีมงาน ยืนยันเตรียมลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมสมัยที่สองหลังครบวาระในเดือนมิถุนายนปีหน้า นะโดยจะเน้นการลงพื้นที่พบปะประชาชนและแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างต่อเนื่องผ่านกิจกรรมผู้ว่าสัญจรที่จัดขึ้นทุกวันอาทิตย์ นะ นายชัชชาติและทีมงานเนี่ยเขาก็วางแผนที่จะมุ่งเน้นเข้าถึงชุมชนในทุกเขตใน ทั้งชุมชนจัดตั้งหมู่บ้านจัดสรรและพื้นที่ที่ไม่ได้จัดตั้งรับฟังปัญหาจากประชาชนโดยตรงและเร่งให้สำนักงานเขตแก้ไขปัญหาที่ค้างอยู่เช่นการจราจรน้ำท่วมขยะและเรื่องร้องเรียนต่างๆนะครับขณะที่กิจกรรมผู้ว่าสัญจรเนี่ยก็เน้นการเข้าถึงระดับชุมชนเพื่อรับฟังข้อเสนอแนะจากประชาชนนำข้อมูลที่ได้รับไปแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีนะแล้วก็จะเน้นการชูผลงานการปราบปรามทุจริตในหน่วยงานกทมโอ้ย เน้นเรื่องการปราบปรามทุจริตเหรอ ไอ้เครื่องกีฬาไอ้ลู่วิ่ง
ลู่วิ่งทองคำ
ทองคำเนี่ยจับใครได้บ้างอ่ะ
ก็ไปไม่ถึงก็ยกคำร้องไปส
เออิ นะ
อ่า
เนี่ยมีเพจไอ้เพจเพจที่เขามาแฉเนี่ยก็ก็หยิบตรงนั้นมาตรงนี้มาเรื่อยเลยเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออ เป็นยังไงนะครับอ้าวเขาบอกว่าเน้นการชูผลงานด้านการปราบปรามทุจริตในหน่วยงานกทมนะ
ค่ะ
โดยมีนโยบายโปร่งใสดีอ่าโปร่งใสดีมุ่งขจัดคอร์รัปชันอย่างจริงจังทั้งระดับผู้บริหารและระดับปฏิบัติการอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ค่ะ
เออ นะครับอ้าวนี่บอกกันล่วงหน้าเลยนะครับตุเป็นตัวยืนแล้วนะแชมป์เก่าจะเป็นตัวยืนผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับเดี๋ยวก็ต้องนี่นะสารงานต่อก่องานใหม่นะขอไปต่อไปเรื่อยๆ
นี่ไงก็มีคนเชียร์คุณชัชชาติเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องไอ้ จุดผ่อนปรนต่างๆอะค่ะพี่ก้องคุณผู้ชมที่แบบไอ้ตอนสมัยผู้ว่าอัศวินอย่างเงี้ยมันจะมีบางวันที่ไม่ให้ขายของหรือบางจุดเลยที่แบบไม่ได้เลยบรรดาร้านค้าหาบเร่แผงลอยมาตั้งไม่ได้เลยมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาขี่ไม่ได้เลยเนี่ยพอสมัยคุณชัชชาติเนี่ยแกผ่อนปรนมาก
อ่า อืม อ่า อ่า อืม
ผ่อนปรนมากเท่าไหร่อ่ะสามร้อยห้าสิบจุดอ่ะ
อืม
อ๋อผ่อนปรนไปเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวจนมีคนบอกว่าอย่างนี้ ถ้าสมมติว่าหมดสมัยผู้ว่าชัชชาติปีหกเก้าแล้วอะ
อืม
พวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมันขึ้นมาขายกันอีกอะ
อืม
เออขึ้นมาขายกันเต็มอีกอะจะทำยังไงจะรุงรังเหมือนเดิมไหมคนเชียร์เขาว่าไงรู้ไหมคะพี่กอง
ครับ
ก็เลือกคุณชัชชาติมาทำงานต่ออีกสี่ปีสิ
อ่า มันก็ไปได้เรื่อยๆไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาจริงๆนะคะคงต้องคิดแล้วถ้าเกิดใครจะลง สมัยที่จะแข่งกับคุณชัชชาติอีกหนึ่งสมัยอ่ะ มันต้องเป็นยุทธศาสตร์แล้วล่ะพี่กอง
อืม
ถ้าสมมติลงแบบพี่กองก็อยากลงพิมพ์ก็อยากลงคนนู้นก็อยากลงคนนี้ก็อยากลงมันก็ไปตัดคะแนนกันเองอ่ะ
อืม อืมเสียงแตก
อันนี้พูดตามตรงนะเสียงก็จะแตกท้ายที่สุดเนี่ยถึงคนจะแบบ
อืม
ทนมากับผู้ว่าชัชชาติอ่ะแต่พอเสียงมันแตกมันรวมกันได้ไม่มากพอแบบเนี้ยสุดท้ายก็
อืม นะ
พ่ายอยู่ดีอ่ะ
แล้วเราก็วิ่งวิ่งกันต่อไป
วิ่งไปไหนล่ะลู่วิ่งก็แพงกันลู่วิ่งยังใช้ได้อยู่ไหมคะเขายังให้ใช้อยู่ไหมคะ
เออ เออ ก็ยังให้ใช้อยู่แต่ว่า แหมมัน เทียบกับราคามันไม่ใช่ไงใช่ไหมผมเนี่ยมีเพื่อนขายเครื่องกีฬาเนี่ยมันบอกเพื่อนบอกโอ้ยสองแสนสามแสนนี่อย่างหรูเลยนะแบบว่าระบบระบบอะไรแบบพออันนั้นเจ็ดแสนใช่ไหมเออ
ใช่ใช่
ก็บอกโอ้โหอยากไปได้งานแบบนี้บ้างจังเลย
รัฐซื้อแพงทุกอย่าง
เออ นะ อืม